เธอสองคนนะฉันอยากจะทดสอบเธอสองคนถ้าใคร มีความคิดก้าวหน้ามีความฉลาด และก็กล้าคิดกล้าทำฉันจะยกบริษัทและยกลูกสาวให้
โอ้ยถ้าเรื่องความกล้านี่ต้องผมเลยครับท่านประธานครับ
นะ
แต่ว่าถ้าผมแตะตรงไหนท่านประธานต้องตอบมาให้ชัดนะครับ
ได้ลองดู
นี่ครับ
หัว ไหล่ ตูด หัวโอ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ผมแสดงความกล้าครับ
โอ้กล้าคิด
กล้ากระชาก
ฝากไว้ก่อนอันนี้กล้าเกินไป
เฮ้ยครับ
โอ้ยนี่ไม่ต้องกล้าฉลาดมั่งก็ได้
จะโชว์ความกล้าครับ
นี่เอางี้ว่าฉันให้คำถามกันเลยดีกว่าถ้าเกิดฉันจะลงทุนใหม่เนี่ยฉันควรจะทำยังไงในเรื่อง
ท่านประธานครับเอาตำราของผมดีกว่าครับ
อะไร ยังไง
นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลให้ดูนะครับ ผมมีนะครับให้ท่านประธานเนี่ยไปขอสินเชื่อประชารัฐสร้างไทยกับธนาคารออมสินสิครับเขามีสินเชื่อตั้ง3รูปแบบนะครับ
เฮ้ยแล้วมีอะไรบ้าง
ก็นี่ครับมีสินเชื่อ GSB เพื่อ SME คล่องตัวสินเชื่อ GSB เพื่อ SME ยั่งยืนและสินเชื่อ GSB บัญชีเดียวครับ
โอ้เดี๋ยวแล้วธุรกิจอย่างฉันเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้กู้ไหม
นี่ครับได้สิครับเพราะว่าเขาให้ผู้ประกอบการในกลุ่มสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม Innovation ผู้ประกอบการ SME และผู้ประกอบการธุรกิจขนาดใหญ่ยื่นขอสินเชื่อได้ครับ
ใช่แล้วครับแล้วข้อมูลเขาลงไว้นะครับเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการหรือเพื่อลงทุนในทรัพย์สินถาวรหรือทั้งสองอย่างก็ได้ครับขึ้นอยู่กับรูปแบบของสินเชื่อว่าจะเป็นแบบไหนครับ
เอ้ยนี่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะขอสินเชื่อทันไหมเนี่ย
ไม่ต้องรีบเลยครับนี่ครับ สินเชื่อทั้ง3รูปแบบนี่นะครับเขามีวงเงินทั้งหมด 50,000 ล้านบาท
เฮ้ย
แล้วก็ขอสินเชื่อได้ภายใน 31 ธันวาคม 2563 ครับหรือจนกว่าเงินโครงการจะหมดขึ้นอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ
โอ้โห สุดยอดมากเอาละฉันตัดสินใจได้แล้ว
ครับเจ้านาย
แก ไปเป็นผู้จัดการอย่างเก่าจุ๊บจิ๊บอ้าวยกคนใช้ของฉันให้เป็นเมียแกด้วย ไปเลยนาเดียไปอยู่กับมัน
เซ็งเลย
เอาละส่วนคิงเธอสุดยอดมาก
ครับ
ฉันจะให้เธอเป็นผู้บริหารและฉันจะยกลูกสาวให้แต่งงานกับเธอด้วย
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ปลาทองมาหาพ่อสิลูก
ไอ้จิ๊บคนใช้ยังหน้าตาดีขนาดนี้ลูกสาวจะขนาดไหนเว้ย
เรียกหนูมาทำไมคะคุณพ่อ
ท่านประธานครับ
อะไร
อันนี้ปลาทองหรือปลาบูครับ
จะบ้าเหรอนี่อันนี้ปลาดูกระจก
หนูไม่สวยตรงไหนคะคุณพ่อ
โอ้โหตรงไหนมันก็ไม่สวยลูก
ไปเถอะค่ะ
โอ้ยอุ้ย
งั้น